ต้อนรับด้วยน้ำฝนจ้า
นะครับ โยทุกคนเรามาตะลุยซื้อแกงที่ตลาดนาสารกันนะครับ คอยติดตามดูเราจะได้แกงอะไรกัน เราเจอร้านขายแกงแล้ว นี่ไงร้านขายแกง ไม่มีสองร้านเดี๋ยวดูอีกร้านหนึงก่อนดีกว่า
ไรน้องไม่เป็นไร เอาพี่ด้วยไหม โจน้องบอกขอถ่ายเกมบอกถ่ายพี่ด้วยไหม ถ่ายพี่เดี๋ยวพี่ต้อง
ถ่ายได้พี่ถ่ายได้ถ่ายได้ครับนะครับ
ถามว่าเก็บผ้ายังมันบอกกำไรว่ายังว่า
หลังจากที่เราได้แกงแล้วสามอย่าง แล้วก็มันยืนรอที่สถานีรถไฟ โชเฟอร์กำลังมารับเรา
โยดตั้งน้ำตีน โยดอย่าให้เยอะ
ม่วนไฟแรงเกินทำมือดีอ่ะ
ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆมันร้อน
ไปกัน
ไม่เป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชม
ไม่เปลี่ยนตั้ม
นุยแปลว่าหมานี่ไม่มาตักที่เท้าครบ
วัยรุ่นหัดทำขนมครก
ไม่ไม่ต้องเปลี่ยนตั้ม
นางนี่ นางนะเออ
ไม่ไม่แล้ว
มาไม่ไหม เป็นวนกันนะ
เดี๋ยวจะอังยังไม่ให้เดียเลยว่ะ
แต่ว่ามันกินในนั่นหนู
โพมมา
กินในนั่นโรดอนลิ้นโพงเลย
เออเออโพมเลยด้วย เอ้กัน
มัชมาแล้ว
อืม มาอยู่น้องบิม
นี่มันหน้า ส่วนนี้นั่นน่ะเหลืองนั่นน่ะ
เองได้ไหมแล้ว
อืม
นี่อ่ะไม่ได้เดียว ได้อีกก่อนนะ
ไฟแรงเกินไปนะครับ <laughs> ท่านผู้ชมสร้างอารยธรรม
ได้อ่ะ
ก็ชิมไปกินดิ
กินไม่เลยเหรอ
มันขม
ชิ้นอื่นดีโห อ้วนชิวชิ้น เลี้ยว
แบบนี้มันเป็นขนมครกที่ต้อง จุ่มน้ำตาลนะทุกคน ได้แล้วจ้าใส่น้ำตาลตรงนี้จ้ากินเลยจ้า ร้อนจ้า
น้อง
อืม อร่อย
มากินมาลุงอ่ะ
มาอาโคตรอร่อย